พูดถึงภาวะดื้ออินซูลินทำให้อ้วนได้อย่างไร วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจภาวะนี้กันครับ อินซูลินเป็นฮอร์โมนจากตับอ่อนทุกคน เขาจะถูกกระตุ้นให้หลั่งออกมาเวลาเรากินอาหารประเภทแป้งน้ำตาลที่สูง หรือกินอาหารประเภทโปรตีนที่มีกรดอะมิโนค่อนข้างเยอะเนาะ น้ำตาลที่สูงนะครับ อินซูลินเขาจะพาน้ำตาลนั้นเข้าไปใช้ก่อนนะครับ ไปเผาผลาญให้เกิดพลังงาน เอ ที พี เราจะได้มีพละกำลังเรี่ยวแรงในการทำงานการใช้ชีวิตในแต่ละวันของเรานะครับ ปริมาณน้ำตาลที่มากร่างกายเลือกที่จะเก็บเก็บในรูปของแป้งสะสมที่ตับแล้วก็ที่กล้ามเนื้อนะครับ น้ำตาลที่ยังมากขึ้นอีกนะฮะ ร่างกายจะเก็บในรูปของแฟตละนะ ก็คือเอาเปลี่ยนน้ำตาลกลูโคสให้อยู่ในรูปของไขมันประเภทไตรกลีเซอไรด์นะครับ ซึ่งเก็บที่บริเวณไหนบ้าง เก็บที่ตับก็จะเป็นไขมันข้างในตับนะครับ หรือว่าโรคตับข้างไขมันนะครับ fatty liver เก็บที่กล้ามเนื้อได้นะฮะ ไขมันส่วนเกินนอกจากนี้ร่างกายก็จะนำไปเก็บที่เนื้อเยื่อที่เราเรียกว่าเป็น adipose tissue นะครับ หรือว่าเนื้อเยื่อไขมันนั่นเองนะ ทำให้เรามีไขมันสะสมมากขึ้นในร่างกายนะ โดยสรุปแล้วเราจะพบว่าการที่เราเร่งหรือกระตุ้นให้อินซูลินสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ จากเดิมที่ระดับอินซูลินอาจจะไม่ได้สูงมาก แต่เราอาจจะกินอาหารที่มีแป้งน้ำตาลที่เยอะ มีปัจจัยส่งเสริมไม่ว่าจะเป็นความเครียดสะสม การนอนที่ไม่ดี นอนไม่หลับ นอนไม่เพียงพอนะครับ การกินยาบางกลุ่ม ยาบางชนิด ทำให้ระดับอินซูลินเข้าสูงขึ้นนะครับ สูงขึ้นติดต่อกันนาน ส่งผลให้เกิดเรื่องของภาวะดื้อต่ออินซูลิน โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่บริเวณเซลล์ไขมัน เซลล์กล้ามเนื้อ แล้วก็เซลล์ตับนะครับ จะทำให้ขนาดเซลล์ไขมันค่อยๆโตขึ้นเรื่อยๆ สะสมมวลไขมันมากขึ้นนะครับ ในขณะเดียวกันที่เจ้าเซลล์ไขมันโตขึ้นเรื่อยๆนั้น เขาก็จะทำหน้าที่ทำงานผิดปกตินะครับ ก่อให้เกิดในเรื่องของการอักเสบตามมานะ โอเคอ่ะทุกคนทันเนาะนะครับ เราจะมาข้อที่หกกันแล้วอ่าเราแล้วเราจะรู้ได้ยังไงนะครับว่าตัวเรามีเรื่องของภาวะดื้อต่ออินซูลินนะครับ หรือว่า insulin resistance นะครับ ปัจจุบันนี้เชื่อว่าหลายๆคนไปตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาลนะครับ แล้วก็ได้ตรวจระดับน้ำตาล ตรวจไขมันเนาะ วัดความเอ่อวัดส่วนสูงชั่งน้ำหนักนะครับ คำนวณ บี เอ็ม ไอ ออกมาเนาะ เราก็ไม่ค่อยคุ้นชินนะครับ กับการที่คุณหมอบอกแล้วว่าเรามีภาวะดื้อต่ออินซูลินเนาะ เราอาจจะคุ้นแค่ว่า เอ๊ะ เราเสี่ยงเบาหวานนะ เราเป็นเบาหวาน เรามีเรื่องของภาวะอ้วนน้ำหนักเกินนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ต้องบอกว่าการวินิจฉัยเรื่องของภาวะดื้ออินซูลินนั้นเป็นการวินิจฉัยที่ไม่ได้ใช้แค่ตัวเลขเพียงแค่ค่าใดค่าหนึ่งนะครับ เราจะวินิจฉัยโดยใช้ข้อมูลไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาการอย่างเช่น หิวบ่อย ชอบกินอาหารประเภทแป้งน้ำตาลนะครับ ทิ้งช่วงห่างจากอาหารในแต่ละมื้อนานไม่ได้ พูดง่ายๆว่า fasting ยาวไม่ได้นะครับ นอกจากนี้ก็จะมีเรื่องของ อ้วน อันนี้เรารู้แล้วเนาะว่าอินซูลินมันทำให้เราเก็บ fat มากขึ้น อ้วน อ้วนลงพุงนะครับ แล้วก็เราเห็นลักษณะผื่น เออแล้วไม่ใช่ผื่นนะ เราเรียกเห็นลักษณะปื้นดำไหมครับ ที่บริเวณรักแร้ คอนะครับ หรือว่าข้อพับขาหนีบต่างๆนะฮะ ตรงนี้เราเรียกว่าเป็นรอยโรคที่ผิวหนัง ซึ่งมีความจำเพาะกับภาวะดื้ออินซูลินมากนะครับ เราเรียกว่า acanthosis nigricans นะฮะ ซึ่งเกิดจากการที่เมลาโนไซต์เนาะ ซึ่งเป็นเซลล์ที่สร้างเม็ดสีบริเวณผิวหนังของเราเนี่ย เขาได้รับอิทธิพลจากการกระตุ้นของอินซูลินมากเกิน ทำให้ผลิตเม็ดสีเมลานินออกมา แล้วก็อยู่บริเวณหนาแน่นนะครับ บริเวณข้อพับตรงนี้นั่นเองนะครับ หรือเราจะตรวจจากเลือดเพื่อเป็นการยืนยันได้ครับว่าเรามีเรื่องของดื้ออินซูลินหรือไม่นะครับ ทางบ้านฟังทันไหม ฟังทันเนาะ เพราะวันนี้หมอก็จะ มีการเขาเรียกว่า brief กระชับให้หน่อยนะครับ เราจะได้มี concept ทั้งหมด สิบเอ็ด ข้อในวันนี้ได้อย่างเข้าใจเร็วมากขึ้นนะครับ อันนี้เราเล่าให้ฟังแล้วเรื่องของการตรวจร่างกายไม่ว่าจะเป็น บี เอ็ม ไอ ที่เกิน บางท่านอาจจะมีเส้นรอบเอวเกิน มีภาวะบวมกดแล้วบวม มี acanthosis nigricans เนาะ รอยปื้นดำที่บริเวณคอข้อพับนะครับ มีเปอร์เซ็นต์ body fat ที่เกินนะครับ คราวนี้เวลาเราตรวจเลือดนะ ปัจจุบันนี้การวินิจฉัยดื้ออินซูลิน เราจะนิยมดูฮอร์โมนอินซูลินในช่วงที่งดกินนะครับ อย่างน้อย แปด ชั่วโมงเป็นต้นไปนะครับ ระดับเท่าไหร่ซึ่งเข้าเกณฑ์วินิจฉัยภาวะดื้อต่ออินซูลินนะครับ ถ้า cut point ที่ definite เลยในปัจจุบันเราจะเห็นตัวเลขที่ค่อนข้าง vary ต่างกันนะครับ ในบางการศึกษาบาง paper เขาก็จะบอกว่าระดับ fasting insulin มากกว่า สิบ micro unit ต่อ ซี ซี เข้าเกณฑ์แล้วนะว่าดื้ออินซูลินนะครับ แต่มีข้อมูลการศึกษาในฝั่งเอเชียนะครับ เราพบว่าการที่พบเรื่องของระดับอินซูลินตั้งแต่มากมากกว่า ห้า นะครับ ในหน่วยที่เป็น micro unit ต่อ เอ็ม แอล นะ เริ่มที่จะมีความเสี่ยงแล้วนะ กับการเกิดเบาหวานนะครับ เมื่อติดตามไปในระยะเวลาประมาณ สามถึงห้า ปีนะครับ ความเสี่ยงเบาหวานเพิ่มขึ้นเกือบ สอง เท่าเนาะ นอกจากนี้เราต้องดูน้ำตาลร่วมด้วย อย่างเช่น การที่พบน้ำตาลในเลือดเริ่มสูงเกินร้อยนะครับ เป็น impaired fasting glucose น้ำตาลสะสมเกินระดับ ห้าจุดสี่ ขึ้นไปนะครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่จะพลาดไม่ได้เลยทุกคนนั่นก็คือเรื่องของการดูระดับไตรกลีเซอไรด์นะครับ ถ้าเรามี fasting fasting ไตรกลีเซอไรด์เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ เป็นต้นไป บวกกับการมี คอเลสเตอรอลที่อยู่ใน เอช ดี แอล นะครับ ต่ำกว่า สี่สิบ นะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราจะเอาสองค่านี้มาคิดอัตราส่วนนะครับ เป็นการเทียบกันว่า เอ๊ะ ถ้าสมมติอัตราส่วนไตรกลีเซอไรด์หารด้วย เอช ดี แอล ซี มากกว่าสองนะครับความหมายจริงๆก็คือมีเรื่องของการเขาเรียกสะสมนะครับปริมาณไขมันไตรกลีเซอไรด์ที่อยู่ในเลือดเรามากเกิดจากเซลล์ในร่างกายของเรานั้นดึงเอา fat ไปเผาผลาญได้ไม่ดีนะฮะนั่นก็แปลว่าเราเริ่มมีภาวะดื้อต่ออินซูลินเกิดขึ้นจึงโชว์ออกมาให้เห็นนะครับในการตรวจระดับไขมันในเลือด โดยสรุปแล้วก็คือดูอาการดูการตรวจร่างกายแล้วก็ดูผลเลือดครับทุกคนในการที่จะบอกว่าเรามีเรื่องดื้อต่ออินซูลินเนาะ อันนี้คือสามตำแหน่งหลักครับใน paper นะครับ Physiology นะครับในปี สองพันยี่สิบ เนี่ยเขาก็สรุปข้อมูลให้เราเห็นว่าเวลาเรามีเรื่องของ insulin resistance เนี่ยให้เรามองสามที่นะครับก็คือที่ liver ที่ตับที่กล้ามเนื้อลายแล้วก็ที่กลุ่มเซลล์ไขมัน adipose tissue เนาะเพราะว่าบางคนอาจจะไม่ได้โชว์ที่ทั้งสามตำแหน่งนะครับบางท่านอาจจะเริ่มมี early insulin resistance ช่วงแรกๆอาจจะมีอาการอย่างเช่นเรื่องของ มวลไขมันสะสมมากขึ้นเริ่มมีไขมันสะสมในช่องท้องนะครับแต่อาจจะยังไม่ได้เห็นน้ำตาลที่สูงหรือเห็นไขมันที่สูงตรงเนี้ยมันก็ทำให้เรามีการ early detect แล้วว่าเราเริ่มมีกระบวนการเผาผลาญหรือว่า metabolism ที่ผิดปกติทำให้เรามีภาวะเก็บมากกว่าการที่จะดึงเอาออกมาใช้นะครับก็ต้อง recheck กันบ่อย ถี่ขึ้นแล้วก็ตรวจติดตามกันเป็นประจำ รูปนี้ทำให้เห็นว่าอะไร รูปนี้ทำให้เห็นว่า เ, เวลาที่เรามีวินิจฉัยเรื่องของดื้อต่ออินซูลินนะฮะเราก็จะมีเรื่องของภาวะนี้นำมาก่อน ที่เราจะเป็นเบาหวานนะครับอย่างน้อยประมาณ สี่ถึงเจ็ด ปีนะฮะเราจะเห็นว่าดื้อต่ออินซูลินนั้นอาจจะมาในช่วงที่เราน้ำตาลเป็นปกติก็ได้นะครับบางคนอาจจะเห็นแล้วว่าเอ้ยทำไมเราน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นขยับขึ้นทุกปีแต่ตรวจน้ำตาลตรวจไขมันก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะฮะตรงเนี้ยมันทำให้เรายังไม่ได้ take action นะโอเคเพราะปัจจุบันนี้นะครับโรคเบาหวานต้องบอกว่าโหเป็นโรคที่ถ้าวินิจฉัยแล้วเนี่ยมักจะเกิดจากการที่มีภาวะดื้อต่ออินซูลินนำมาก่อนนะครับเบาหวานในที่นี้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่เป็นเบาหวานทั่วโลกนะเป็นเบาหวาน type ทู นะครับ type ทู diabetes ก็คือมีเรื่องของภาวะดื้อต่ออินซูลินเป็นปัจจัยเสี่ยงนำมาก่อนครับ คอนเซปต์ในการรณรงค์แคมเปญนะครับในวันเบาหวานโลกหรือว่า World Diabetes นะครับในปีนี้นะ สองพันยี่สิบสาม ก็คือ Diabetes Know Your Risk Know Your Response นะฮะก็คือโรคเบาหวานต้องรู้จักความเสี่ยงแล้วรู้แล้วว่าเราจะต้อง response หรือว่าทำอย่างไรนะฮะเพราะฉะนั้นใครที่มีความเสี่ยงเบาหวานอ่าแน่นอนต้องมีภาวะเรื่องของน้ำหนักเกินอ้วนนะครับมีเรื่องของประวัติครอบครัวมีโรคร่วมไขมันความดันโรคหัวใจนะฮะ พี ซี โอ เอส หรือเคยตรวจเจอนะว่าเรามีน้ำตาลในเลือดเริ่มสูงเกินร้อยนะครับหรือว่ามีน้ำตาลสะสมเนี่ยเริ่มสูงแต่ยังไม่เป็นเบาหวานก็ต้องตรวจติดตามอาการกันนะครับหน่อยในปีนี้ถัดมาครับ